สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเกมสัมผัสงวดที่แล้วเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ657มาหาบนหาล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มา7ด้วยนะจ๊ะงวดนี้786ตัวใดจะมาคนสัมผัสเกมมาสั่นพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเป็นงวดแรกที่ยายไพเอามาลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเสคมเนาะเสคมบอกว่าจังไดพี่น้องเสคมบอกว่างวดนี้สรุปโค้งสุดท้ายมาให้แล้ว 30/12/66 08 กับ 28ว่าซั่นพี่น้องเสคมแล้วว่าผู้ใดมักแนวทางนำเสคมก็แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดมาลีเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นบนแอดมาลีเด่น6กับ7มา7เนาะจ้ะงวดนี้3กับ7 7บ่หนีบ่พี่น้อง7บ่หนีแม่นบ่ค่ะมันสิอยู่7อะไรดีงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ช่องนี้เดี๋ยวยายไพสรุปให้อีกทีนึงเป็นมื้ออื่นเนาะจ้ะแต่เพราะว่ามื้อนี้ลง ตำไทยมื้อละคลิปเนาะแล้วก็วันไหนมีตำลาวก็ลงตำลาวเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะ ต่อไปเลยเนาะจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ เพิ่นบอกว่ามาได้บนล่างว่าสั่นสูตรนี้แนวทางของอัน น่าจะเป็นมันอยู่ที่ใจเนาะค่ะเนาะสุขอยู่ที่ใจเนาะค่ะงวดที่แล้ว5 6 7มา5บน5บน5ล่างแล้วก็7เนาะค่ะเนาะงวดนี้4 5 6ว่าสั่นพี่น้อง4 5 6มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะเอาผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์นายว่าสั่นพี่น้องจัดไปเพิ่นบอกว่าเฮ็ดอีหยังกะขอให้มี4ว่าสั่นเม็ดเดียว42เลขดับยายไพเอาบ่อยู่แล้วล่ะพี่น้องบอกไปแล้วเนาะเลขดับเพราะว่าเขาเจ้าอาจารย์ใดเขาเจ้าก็ให้แต่4มาเนาะพี่น้องเนาะ4อีหยังดีเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน ผู้ชายเนาะ10หน่วยมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างงวดที่แล้วมา7เนาะค่ะ มาบนเนาะจ้ะเนาะงวดนี้349 349มาตัวใดตัวหนึ่งบ่บนกะล่างว่าซั่นพี่น้องมาแต่ว่าเป็นแค่หลัก10และหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางปู่ชัยสูตรนี้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แคปหน้าจอเลยอันนี้ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยจ้ะ2ตัวล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขติดบนนขกเนาะค่ะเนาะ เลขติดบนหนุ่มขอนแก่นว่าซั่นพี่น้องจ้า หนุ่มขอนแก่นเราบอกว่าเลขติดบนมีอยู่ที่ 6782 งวดที่แล้ว 1740 มา 7 บนเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขติดบนมีอยู่ที่ 6782 พี่น้องมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางหนุ่มขอนแก่นหรือว่าหวยชุมแพเนี่ยล่ะพี่น้อง เอ้ยว่าหรือว่านขกเนี่ยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจังว่าน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นวางซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เลขตาราง 3419687 เนาะค่ะ เลขเด่นเพิ่นเด่นอยู่ที่ 6 กับ 7 เลขเด่นอีก 8 กับ 9 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 66 77 88 99 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางศาลาพักใจเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาได้ไทยออมสินเนาะ แนวทางของแอดบักหำน้อย งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 1เนาะค่ะเนาะ เด่น 1ฟัน 19เลยพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าฟัน 19 ชุดวิน 019 ก็ไปจับ 10 11 19เนาะค่ะ จับจังซี่เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยชุดวินของเพิ่นเนาะค่ะ มาได้ทั้งไทยและออมสินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ แอดบักหำน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางของข้อคนคนสูตรเนาะ 3 ตัวได้พี่น้อง ผู้ใดมักแนวทาง 3 ตัวงวดที่แล้วเข้าบ่พี่น้อง ยายไพก็จื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ได้เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะ สูตรนี้แคปหน้าจอมีชุดวินและชุดรองเนาะค่ะ สำหรับแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายไพว่าเข้า57เนาะพ่อพี่น้องเนาะ พิจารณาได้พี่น้องมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนแอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะ คู่โต๊ดบนแอดละเด่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่าง เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดซื่อๆว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง 34 35 37 32 44 45 47 และ 42 อันนี้คือแนวทางของแอดละเด่นเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจังว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่เบิ่งพี่น้อง ขยายบ่ได้แล้วเด้พี่น้อง ขยายก็ได้กัน ขยายก็แล้วกัน เลขดับเนาะค่ะ เลขดับหลายๆอาจารย์มามัดโฮมกัน ดับล่างอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้อง 3 4 5 6 9 เหลือ 8 2 1 0 เลขมาจับเนาะค่ะเนาะ ได้ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 0 8 1 8 2 2 0 2 1 2 8 เลขดับอาจารย์ชนะพลยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยเด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือดับล่าง มีแนวทางเลขลงทางของอินทรแล้วก็ของแอดเวียงพิงเนาะค่ะเนาะของแอดยาทิพย์เนาะค่ะกะดับล่างเพิ่นเอามามัดโฮมกันเนาะค่ะว่าอัดตัวใดจะมาเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยก็ได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น4กับ6ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวใดจะมาลองเบิ่งค่ะพี่น้องเด่น4และ6เนาะค่ะว่าตัวใดจะมามาได้บนล่างเนาะสูตรนี้ยายไพอ่านชื่อเพิ่นบ่ออกดอกพี่น้องแต่เพิ่นว่าชื่อว่าอีหยังยายไพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะพี่น้องเอามักกะจังว่านำเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนอแอดโนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดนอแอดโนเพิ่นบอกว่า3ตัวบนเนาะค่ะแอดนอแอดโนรู้เรื่องนี่ล่ะหรือว่ามาตัวค่านี่ล่ะ3ตัวบนพี่น้องเพิ่นมีอยู่10คู่เนาะ10ชุดพี่น้อง10ชุดเนาะค่ะแล้วก็งวดที่แล้วเขา57เนาะจ้ะแล้วก็2ตัวเพิ่นมี65 66 85 86 15และ16อันนี้มาได้บนล่างเนาะชุดเต็มบนเพิ่นก็ตัดออกจากล่าง2ตัวเนาะจะเอาตัดออกจาก2ตัวเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแอดนอแอดโนรู้เรื่องเนี่ยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง2สูตรชนอยู่ที่7ข้าเจ้าว่า7มาล่างพี่น้อง7อีหยังดี7อะไรดีว่าซั่นพี่น้องผู้ใดมีตัวใดกระจวดจัดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะมักตัวใดก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ7อะไรดีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายสูตรนี้คันบ่แม่นของแท้ยายไพขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบางคนก็ว่าของแท้บางคนก็ว่าของบ่แท้แต่ว่าสูตรนี้ยายไพบ่ได้รู้จักของเพิ่นโดยตรงเนาะค่ะพี่น้องยายไพก็เลยบ่มั่นใจเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแนวทางของอันแอดไพบรรเลงเลขยายไพจะมีของเพิ่นโดยตรงเนาะค่ะพี่น้องอย่าเอามาจากโตเพิ่นโดยตรงแต่ว่าสูตรนี้ยายไพบ่ได้เอามาจากโตเพิ่นโดยตรงก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้า85กับ75เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า3ตัว4 9 4 7 5 9 4 7 4 4 9 4 5แล้วก็เน้นๆคือ47เนาะค่ะเด่น4ว่าซั่นพี่เอาพี่น้องคะคันผู้ใดฮู้จักว่าของแท้หรือของปลอมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพแหน่เนาะค่ะเนาะยายไพบ่รู้จักนำเพิ่นเนาะสูตรนี้เนาะ กาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ สวัสดีจ้า